ครับ สวัสดีพี่น้อง มื้อนี้ <laughs> เมนูแกงปลา ตำแก้วแล้วลูกตำให้ซอยมือตัวสวยเด้อตัวส่งมือตัวสวยนอนตื่นสวย แกงปลาต้องใส่แหละครับ มันมาล่าอีแม่ข่อยจังซี่แหล้วใส่โคก
อันนี้เขาเฮ็ดบ่ได้
จวงเลี้ยงจวงเลี้ยงจวงเลี้ยงแล้วก็จวก แล้วก็ล่างไว้
อันนี้ จ้า
บ่ใส่หลายดอกคนที่ช่วงใส่หลายหลาย ช่วงว่าใส่หลายใส่หน่อยใส่หลายยังแซ่บหลายเลย จวก ขาดบ่ได้คือเกียร์เดี๋ยวจะใส่หลายแต่ซี่หมูได้กันเกียร์นี่แก้ข้าว ไม่ใช่เบาแม่ข่อยว่าครับเป็นเพียง นู่นนี่คือมื้อนี้แกงปลาครับ แกงปลาคอ
แกงปลาคอใส่
นี่ล่ะ
ผักกะแยง
ใส่หม้อ นี่ปลาครับ แกงปลาช่อนปลาคอมันเฮาล่ะก็สิเอาปลากระแยงใส่ปลาอีตูใส่ กินมะขามสุกแค่น้อยแล้วใส่แล้ว ใส่ดอกให้หม้อฟดจักหน่อยกัน นี่คือปลา
ค่ะสวัสดีค่ะ วันนี้แม่ลำไพสิมา ซุปหน่อไม้ค่ะ ซุปหน่อไม้ให้ พี่น้องเบิ่งเนาะ วันนี้ซุปหน่อไม้จ้า ก็จะมี พริกสดแล้วก็พริกขั่วนะคะขั่วแล้วก็มีหอมแดงกระเทียม ค่ะพริกก็เราบ่ต้องใส่หลายเนาะค่ะมันจะเผ็ดคันเผ็ดหลายมันก็บ่แซ่บเนาะหน่อไม้มันจะออกหอนทอง ค่ะพริกสดขั่วนะคะ เดี๋ยวหอมใส่หม้อ ไปวัดกลับมาแล้วก็เลยมาเฮ็ด เพิ่นเรียนลุงโลดเราจะเฮ็ดแกงปลาใส่ผักกะแยงนะจ๊ะเนาะ แม่ลำไพจะซุปหน่อไม้ ค่ะเครื่องหอมเราก็คั่วเอามันจั่งหอม บ่ต้องไปซุปเผ็ดนะคะมันจะออกร้อนท้อง เราต้องกินแบบรสเบาๆจักหน่อย ตำพริกตำเครื่องหอมแล้วนะคะก็จะเอาหน่อไม้ลงนะคะ เอาหน่อไม้ หน่อไม้ที่เราต้มใส่กับยานางล่ะจ้ะต้ม เราต้มเราอูไว้แล้วนะคะเนาะ ผู้เฒ่าเพิ่นจะเอิ้นว่าอูเนาะค่ะ อูหน่อไม้ไว้แล้วหอมๆแล้วก็ซุปมาเลยนะคะ ซุปมาเลยบ่
ผมก็นี่ตัวผมก็กลัวน้อยไปเลยขาวอยู่
ลองสักที่หน่อยๆ
นี่ครับเมนูมื้อนี้ก็บ่ทันเฮ็ดดิ ปิ้งปลากระแยงปิ้งปลารสไม่ได้เอาอาหารมาเนาะดิบ่ได้ดอกมันอยู่สวนเพิ่น อาหารเล่าๆบ้านเฮานะครับ
ตำให้มันนั่นแล้วเข้ากันแล้วเราก็เอาใส่ชูรสจักหน่อยนะจ๊ะเนาะ แล้วก็ใส่ข้าวคั่วค่ะ
ย่างอย่างน้ำสุดอก จะไปตากแดดนี่ทอดสู้กิน
เหงื่อแห้ง จ้ะ เดี๋ยวแม่ลำไพจะซิมเบิ่ง ว่ามันเป็นรสชาติจั่งใดน้อ จักหน่อยก็เอาน้ำ ใส่หอม ต้นหอมแล้วก็ใบสะระแหน่ แต่ว่าคันมีหอมเปรย์ก็ใส่ได้นะหอมเปรย์ โอ้โซ ไปวะเดี๋ยวใส่นี่จักหน่อยมันจืด
แต่งตัวต้องนี่นะครับน้ำต้องอาบดอกปั่นจักรยาน มันต้องอาบกันสะอาดนี่ดอก
เอาไปโหลดซิม
มันรอ เดี๋ยวนะซิมมันกัน แซ่บแซ่บแซ่บ
อร่อย อร่อยแล้วมั้งค่ะ ไปใส่จานให้พ่อใหญ่ลูกกับลูก นี่ก็เรียบร้อยแล้วนะคะใส่จานค่ะ ใส่จานจะยกออกไปเสิร์ฟ เสิร์ฟไปเงี้ยปอกนี่แหละ
เห็นหรือไม่ล่ะแล้วบอกเห็นบอกวันให้ทำไม ทอดวันครับ บ้านนี้มัน แกงป่าเลยครับ แกงป่าหม้อฟดแล้วล่วงๆแล้วปลาคอใหญ่ดิใหญ่ ใหญ่พอดีแกงหรอวะมันใหญ่อีหลี มันแกงแซ่บเลย แกงใส่หม้อนะครับ ใส่หม้อ ครับขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องที่ติดตามเสี่ยรุ่งโรจน์ เพชรธงชัยเด้อ แล้วขอขอบคุณพี่น้องผู้ติดตาม 20,000 กว่าๆแน่เนาะผู้กดไลค์กดแชร์ให้ขอบคุณหลายๆอย่าลืมพี่น้องมันพับเด้อ พับวันที่3พฤษภาพี่น้องไม่ไว้ดีครับวันที่4ได้เป็นสาวบุญหลายนะครับหลายเลี้ยงผู้ตาเพิ่นทำบุญบวชก็มีเพิ่นบุญบั้งไฟก็มีพฤษภายังอยู่จัก20กว่างานนี่ล่ะ ก็บ่หลายก็ผ่านมากันแล้วไปมื้อนี้เลยพักผ่อนจักหน่อยฮอดวันที่3ผ่อนขอบคุณเสือที่พี่น้องติดตามเสือลุงโลต้องใส่ขอบคุณหลายๆพี่น้องอย่างไรก็สั่งจองมาแล้วแน่อยู่10กว่าตัวไปใส่ โกโก้เนาะ ไล่ในวันนี้ครับกับข่าวสาวนี่พี่น้องติดตามผลงาน แม่บ้านแค่นำไป20,000ไล่ครับ20,000คนเนาะคนเขามาเบิ่งขอบคุณหลายๆพี่น้องติดตามตลอด นี่แกงปลาเขาไปสุกแล้ว หิวข้าวแล้วเจ้าน้อยบางทีก็สิเมียสองน้ำแม่ป้ามันยาเสียบางทีมัน หมอฟดกันแกงปลาคอใหญ่แกงใส่หม้อใกล้สุกกันละ โอ้ยัง ขับใส่แล้ว
โอ
ใส่ปลากระแยงเลยเด้อพี่น้องป้องไป
้ ถ้ากับสมัครเลยสิบัดนี้
ใส่ปลากระแยงละบาด จังน้อยสิซิมเลยปลากระแยงออกตัวจังน้อยกัน หอมหอมกันปลากระแยงมีส่วนหนานะครับเพราะว่าทางยามน้ำหน้าเขาจะปลูกตลาดแม่ค้าเขาจะเอามาขายดอก
น่าผู้ใดแน่
นี่กันนะซิมจังน้อยกันนะใส่ผักใส่หม้อครับ แล้วก็ใส่ผักกระแยง หอมเลยมันกันนะซิมมันกัน เกียร์ใส่น้อยเดียว พุ่นละเกียร์กระสอบคนขายว่าปีพุ่นละไปล่ำพ่อก็ซื้อมาไปกิน
แกงปลาใส่ผักกะแยง อู้หอม หอมห่วยห่วยแท้ แซ่บ น่ากินจังเลย
ตื่นแล้วบ่
ว้าว
ก็เป็นพยายามก็ไปขี่รถไปเก็บเอา
หอมผักกะแยง
พยายามหัวไม่เมี่ยง ข้างเขา
หอม หอมมากมากเลยค่ะ มันจะไปเสิร์ฟให้ยายลุงโลดด้วยล่ะ
ใส่ผักกระแยงโอ้ หัว มวย ตักหัวมันออกกันกินหัวมันกันอ่อนทางไปกัน หัวปลาเนี่ยบนหัวมันเลยหัวปลาคอหัวปลาคอนะครับไปช่อน แกงเทปกระแยงครับนี่แกงแล้ว นี่ซุปน้ำไม้แม่บ้านเฮ็ดครับ
แบ่ง
อันนี้ผัก ลวกผักกันแค่เอานะครับเราแค่เอา ละผักกะหล่ำ ต้มไข่ก็มีบักเขียก็อยู่ข้างใต้ละหาเดี๋ยวกินเอาดอก
หม้อหวาน
นี่อัน ผัก ใส่หม้อเบิด นี่มะม่วงครับมะม่วงเป็นสุยามเลยครับซุมื้อนี้ย่าไม่ยากเลยยากได้สุกกินได้ตลอดรายการ มาเด้อกินได้บ้านบ่าย คือดอกแค่เอาครับ มื้อนี้ไว้จำปลาแดกดอกเฝ้า ปลาแดกกินไหหิวเขา ทำไมครับ ไม่ได้สร้างไม่ได้สร้างเลย
บ่ลงบ่ลงนั่นสิมัน
ฮะ
บ่ลงเฟซลงเฟซไปสิ
ลงไทยทำกินมากไหม สร้างไม่ห้องน้ำให้ครับเขาก็จะ3 เดือนนี่แหละ
ฮะ
พอสร้างไม่นี่ห้องน้ำมันก็แล้วมันค่ายยาก นี่เดือนที่3แล้วเดือน6ก็ไม่ละ สร้างป้อน สร้างโบ บ้านเดียวกันนะครับเพิ่นเห็นเหรียญหัวซอยหรือดอกเพิ่นเรียนไหนหรือดอก บอกพ่อโลกมันเลยมันกินเอิ้นกินข้าวมันกินน้ำมันเลย กินเดี๋ยววุ้
ร้านบ่ค่อยมักปานใดดอกเขามักแต่น้ำ
มัก แตะน้ำเดี๋ยวจะกินน้ำเพื่อกะทิก็ไม่ได้หรอก แข็งมากเนาะ น้ำขวด อันนี้แซ่บไปเลยครับ หอมปลากระแยงห่วยๆ หัวมัน <coughs> มาเด้อพี่น้องแค่โหล่า หัวมันก็เอามือแหละครับ รอเราซ่อนต้องกินหนักเอาหัวเอามือเนี่ย ดูดออกมา หัวจุบๆ ฮ้อน ว่าน39 องศาบ่มันนี่จักองศาบ่ได้เบิ่งอยู่ ขึ้นฟ้าเดี๋ยวมาแป๊บไปเข้าเรียนห้องแต่ว่าตกตั้งไหนนะวุ้ น่าจะแป๊บๆอยู่ ถ้าตาสามารถขึ้นเขาบ้านแป๊กไปข้าวนึง
ตกแห้ง
มันตกทางไหนวุ้
หืม ตกแห้งตัวนั้น
ใส่ไปทางไหน มือละ จับ บ่ได้กินน้ำครับสาวต้องการบ่ว่างบ่ได้เคยกินน้ำกัน ต่างคนต่างกิน ดอกแก้ครับไม่ไงเอาไงถ้าเอาแต่เบาหวานไม่เป็นเบาหวาน ดอกแค่เราคุยกันก่อน เป็นทำไม เคยได้กินไปเลยครับ มันจะ ก่อน โอ้อาจารย์กินมันจะแซ่บเนาะแซ่บไปหาหมอ หมอมันก็แย่งไปมันแย่งมาเขาเลย มาหาแต่ย่ามดำหน้าเพราะว่า ย่ามเนี่ยมันกระปูคือกัน ปลาก็เลี้ยงได้ปลูกได้เลี้ยงได้ สบายทุกมื้อ ครับ อย่างเงี้ย ฤดูกาลปลูกหอมแง่มาเน่าล่ะ
อืม เอิ้นอ้ายแล้วเนาะ
นั่นแหละ
น้องตื่นไปบ่แม่
ต้มปลาอยู่
เอาหอม
ปลาเนี่ยครับแซ่บกับปรุงอาหารปลาเนาะ
เอาตังมาเลย
ไม่ใช่
เมื่อกี้ครับกินน้ำซุปทำไม ลูกเต้าใครอยากกินน้ำย่องย่างแล้วมันเนี่ยมันเขามาไก่พอตามพ่อมากินมันโอ้ หลายครับ กับเขา กับปลากับปากมันนั่น หัวมิมเขามาอยู่10 กว่าห้างมันเลยมาอ่างเรื่อง ใส่ตู้เย็นไว้ ว่านี่น่าว่า อ่านในเรื่องอะไรว่าหายไม่ได้หรอก ขอเราเหมือนย่ำเลยเหมือน หวานเยี่ยมไหม เขาหลบแบบนี้ หวานนี่ครับ มันหวานเนี่ย มากินหน่อย หวานหวานสรุปแล้ว ไข่ครับ เพิ่มเคล็ดตลอดกัน
จากมาเฮ็ดตลอด
เคล็ดตลอดหลายแล้วนะให้เพิ่มกัน กินตัวเนี้ยละน้องอิ่ม จะกระลำตัวเนี้ยอยู่ได้กินมาผิดดอกกินได้เลยครับพวกอาหารการกินเนี่ยโอ้ยกินแกงไก่ปวดขา กินลาบงัวเป็นโรคขี้กระเตือก เป็นนั่นเป็นนี่บ่แม่นดอก กินได้ตัวใดมันอยู่ดีไม่แห้งกำลังดี ร่างกายแข็งแรงก็เนาะกินโรค กินแกงไก่เลยปวดขามั่วก็เป็นโรคเก่าโรคสีบ้าซื้อหรอก กินรสกันกินได้กินได้แนวเขาแง่ก็ของเขาหน้าบ้านเขากินเลยครับจะไปขล่ำ แนวขล่ำน้ำตั้งแต่ตอนมากินครับ ผมมาขล่ำนะครับแนวกินตัวแนว อาหารบ้านเขา ต้มปลาแกงปลาลาบไก่แกงไก่ กล้วย ในบ้านกับแซ่บหลายสดเอาสดเอา หอมผักกระแยงห่วยๆครับ
แซ่บแต่ผักกะแยง
ตะร่อนครับร่อน ฝากยิ้มสุดท้ายด้วย เรื่องของนายมันบ้าด้วย มะม่วงครับ ขอบคุณหลายพี่น้องติดตาม 20,000 กว่าคนแล้ว ครับโอกาสหน้า พบกันใหม่ สวัสดีครับ
ดีค่ะ